สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะคะสำบายดีกันเนาะ มื้อนี้สาวสารคามมาทักทายกันค่ะพี่น้อง สาวสารคามมาพักผ่อน มาดูธรรมชงธรรมชาติ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ว่า บรรยากาศดีปานใด ตอนนี้สาวสารคามก็ไป เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยค่ะ ดื่มกาแฟค่ะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะพี่น้อง มาดื่มกาแฟกัน ขาดกาแฟแล้วเป็นจั่งใด บ่ได้บ่ได้บ่ได้ อย่างน้อยๆมื้อละแก้วสองแก้วก็ยังดีแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ข้างหลังนี่เป็นเดี๋ยวหนูขออนุญาตวางเนาะค่ะ ข้างหลังนี่ก็คือเป็น ที่นั่งพักเนาะค่ะ เป็นคล้ายๆกับ ห้องรับแขก ถ้าแม่นสิเอิ้นง่ายๆ ที่รับแขกค่ะ เขาเจ้าก็ ผู้เพิ่นอยากดื่มกาแฟอยากกินวัฟฟงวัฟเฟิลวัฟเฟิลจั่งซี้นะคะ ก็มานั่งมานี่กันได้เดี๋ยวหนูสิถ่ายบรรยากาศดีๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ข้างนอกอู้เดี๋ยวนี้แดดออกค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศข้างนอกค่ะ นั่งดื่มข้างนอกก็ได้ ถ้าบ่หนาวเกินไป บางคนเขาเจ้าก็นั่งมานั่งดื่ม ถ้าผู้ใดที่สูบบุหรี่เนาะค่ะก็มาสูบตรงนี้ได้ค่ะ นี่ค่ะคือติดเขาเลยค่ะ ห้องตรงนี้คือมีทั้งร้านอาหารทั้งโรงแรมค่ะ นี่ค่ะ สาวสารคามมาที่นี่ทุกปี มาที่นี่ทุกปีค่ะ ก็จะมา เที่ยวที่นี่แต่ทุกปีเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือ ปีนี้มีโคโรนาค่ะ บัดที่นี่ นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศอย่างเช่น ญี่ปุ่น ปีนี้บ่เห็น แต่ว่าปีที่แล้วมีค่ะ มีหลายค่ะค่ะพี่น้อง คือเขาเจ้านี่สิมักมาเที่ยวธรรมชาติ ของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ แต่ว่าทางคนนอร์เวย์เองก็มาเที่ยวหลายอยู่ค่ะ คือโรงแรมก็เต็มไปเบิด ด้วยคนที่มาพัก แล้วก็ แล้ว แล้วก็ ปีนี้ คือเราก็ออกนอกประเทศบ่ได้คนนอร์เวย์เองก็ออกไปเที่ยวนอกประเทศบ่ได้ก็เลยเลือกที่สิมาเที่ยวในประเทศเอง อืม ธรรมชาติของที่นี่นะคะ บริสุทธิ์อีหลีค่ะพี่น้อง น้ำก็ดื่มได้ค่ะ โดยที่ว่าน้ำนี่สะอาดเนาะค่ะ น้ำแม่น้ำนี่คือสามารถที่สิดื่มได้เลยค่ะ เจ้าของโรงแรมเป็นกันเองค่ะพี่น้อง เจ้าของโรงแรมเป็นผู้ชายเนาะค่ะ เป็นกันเองห้องพักอยู่ตรงนี้ มีทั้งหมด ห้าสิบ ห้องค่ะ คือเป็นโรงแรมไม่ใหญ่ แต่เป็นโรงแรมที่น่าอยู่และน่าพักค่ะ แล้วที่นี่สามารถที่จะที่จะจ่ายทั้งค่าอาหารได้ทั้งสามมื้อค่ะ มื้อเช้ากลางวันและมื้อเย็น เนาะพี่น้องเนาะหนูพามาเที่ยว มาเบิงมาชมธรรมชาติ มาชมอากาศ เดี๋ยวหนูสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ เขามีโอกาสได้วิ่งขึ้นเขาไปเบิ่งแพะอยู่บนเขา ได้ไปเบิ่งเห็นหมูค่ะ เห็นหมูสี่ห้าตัวอยู่เทิงเขาก็มีค่ะพี่น้อง หนูขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ทุกคนที่คอมเมนต์ พี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอาพ่อลุงแม่ป้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีลาจากกันไปด้วยภาพสวยๆเนาะค่ะพี่น้อง มีอะไรติชมกันได้ สาวสารคามยินดีรับ แล้วก็จะนำไปปรับปรุงขอบคุณและสวัสดีค่ะ